สวัสดีครับ A&N Channel ครับผม วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ เรียกว่าแชร์ประสบการณ์มากกว่านะครับ ก็คือ ผมเนี่ยครับเคย เดินทางผิดนะครับ ไป กู้บัตรเครดิตนะครับ มา ลงเล่นแชร์นะครับ ซึ่งข่าวการโกงแชร์มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ไม่เคยรู้จักคำว่าแชร์คืออะไรนะครับ ทีนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ จากการชักชวนของ บุคคล ที่เข้ามาชักชวนนะครับ ก็เข้าไปก็ตื่นตาตื่นใจครับ คือไม่รู้ว่ากล อุบายกลโกงของแชร์อะไรมันมี ตื้นลึกหนาบางแค่ไหนนะครับ เป็น สิ่งที่มี เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ มีผลตอบแทนสูงมากนะครับ ในเรื่องของแชร์นะครับ ผมก็เลยนะครับ พอดีประจวบเหมาะกับตอนนั้นนะครับ ก็ได้มีธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ได้ เสนอนะครับ สินเชื่อนะครับให้ผมนะครับ ในจำนวนวงเงิน 250,000 บาทนะครับ ผมก็เลยก่อนหน้านี้ก็คือเข้าไปแล้วครับ เข้าไปแบบเริ่มที่จะก้าวเข้าไปในวงการแชร์ละ ทีนี้เนี่ย เป็นการฝากกินดอกนะครับ ฝากเท่านี้ได้ดอกเท่านี้ ผมก็เลยคิดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย โอ้โห ดอกเบี้ยมันมากกว่า 50% เลยทีเดียว ผมก็เลย ก็รู้จักกับท้าวแชร์ เขาเรียกว่าท้าวแชร์เนาะ เขาก็ ดูมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จ่ายโอนจ่ายโน่นนั่นนี่ก็คือที่แบบ ดูครับ ก็คือ ก็อย่าบอกว่าคนไม่รู้เนาะ คือผมมันไม่รู้เลยนะครับ ก็จะบอกว่า บางท่านก็อาจจะดูแล้วก็จะบอกว่า เอ๊ะ ก็ขึ้นชื่อว่าแชร์มันต้องโกงอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวผมเองครับ คือผมไม่เคยเจอแล้วก็ไม่รู้จักด้วยคำว่าแชร์มันจะเป็นยังไง กลโกงมันมากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่ก้าวนะครับ ที่เดินผิดทางก็ว่าได้นะ วันนี้อยากจะมาแชร์สู่คนที่ยังไม่รู้แล้วก็น้องๆ หรือว่าคนบุคคลอื่นๆที่ จะเข้าสู่วงการนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับผม ก็เลยได้ไปตัดสินใจนะครับ กู้เงินนะครับจากธนาคารนี้มานะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ดอกเบี้ยก็ตกอยู่ที่ ร้อยละ 19% ต่อปีนะครับ เป็นแบบลดต้นลดดอกครับผม ผมก็เลยนะครับ ไปทำงานกู้ก็นะครับ ก็เลยได้นำเงินส่วนนี้ครับ มาลง แรกๆครับ โอ้โห โอนเร็วโอนดี โอนไว ได้ครบตามจำนวน ได้ดอกเยอะมาก ครึ่งต่อครึ่งเกินครึ่งเลยเดียวเฉพาะเอาช่วงท้ายๆเนี่ยครับ ได้เยอะมาก อันนี้ก็แบบ เห็นรายได้เลยครับว่ามันได้แน่นอน ก็เลยใส่ไม่ยั้งเลยครับทีนี้ อยู่มาวันหนึ่งครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้าวแชร์บ้านแชร์เกิดล้ม ไม่มีเงินจ่าย นะครับ ผมนะครับก็ได้กู้เงินมาแล้ว ก็เลยต้อง ใช้ สินเชื่อที่ตัวเอง กู้มาอยู่ดี เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นรายเดือนรายเดือนไปเขาจะตัดทุกวันที่1ครับเดือนใช้อยู่ที่ 6,490 บาทจำนวน60 งวดครับผม ทีนี้เนี่ย ก็เลยใช้มาเรื่อยๆครับอันนี้สัญญาผมเริ่มทำสัญญา2 มกราคม 2562 นะครับ ก็รวมนะครับจากเงินต้นเนี่ย 250,000 นะครับ ก็ครบสัญญาเนี่ยรวมทั้งต้นทั้งดอกก็จะตกที่ 389,400 บาทนะครับ รวมดอก ที่จะต้องจ่ายให้กับธนาคารนะครับ 139,400 บาทนะครับก็คือ 5 ปีนะครับดอกเบี้ย 130,000 ก็คือ 19% ต่อเดือนต่อปีครับผมนะครับก็จะแบ่งเป็นเงินต้น 3,152.33 สตางค์แล้วก็ดอกเบี้ยเดือนละ 3,337 บาท 60.67 67 67 สตางค์นะครับก็รวมแล้วก็ 6,490 บาทต่อเดือนก็จะหักผ่านบัญชีมาส่งเข้าไปเรื่อยๆครับ ซึ่งได้นะครับ ทำการ กู้มาไม่นานนะครับก็วงแชร์ก็แตกนะครับ ในส่วนของเรา ก็ต้องชดใช้หนี้ธนาคารเหมือนเดิมนะครับทีนี้วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงนะครับ ผมเนี่ย ได้ทำการปิดสินเชื่อนะครับ วันนี้นะครับคอนเทนต์ผมที่จะมานำเสนอก็คือว่าการโปะหรือว่าปิดสินเชื่อ ก่อนเวลาที่กำหนดมันสามารถลดดอกได้ถึง 70,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือผมทำการส่งไป2ปีแล้วนะครับก็คือส่งปกตินะครับตอนนั้นยังมีเงินก้อนนะครับคือหลังจากที่บ้านแชร์ล้มนะครับก็เกิดภาวะวิกฤตนะครับทางการเงินอยู่พอสมควรนะครับก็ลำบากพอสมควรนะครับผมแต่ก็ พยายามชดใช้นะครับหนี้คืนธนาคารเดือนละ 6,490 บาทเป็นจำนวน2ปีเต็มนะครับ2ครบ2ปีก็คือ1มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะครับเดือนละ 6,490 บาทส่งไปทั้งหมดนะครับ 155,760 บาทนะครับทีนี้เนี่ย หลังจากที่นะครับหลังจากที่เกิดวิกฤตตรงนั้นก็โชคดีที่มี พื้นที่นะครับเพื่อทำการเกษตรเพื่อหารายได้เสริมแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะ พยุงตัวเองนะครับประคับประคองชีวิตตัวเอง ไปนะครับเรื่อยๆนะครับก็โชคดีที่มีไร่นะครับผมก็ทำเกษตรนะครับอยู่ถ้าท่านไหนติดตามช่องก็จะผมเห็นผม ทำไร่นะครับแล้วก็อะไรอย่างนะครับอยู่ในช่อง A&N Channel นี้นะครับท่านไหนที่ติดตามประจำนะครับก็เนี่ยครับ ก็ได้นำเงินนะครับส่วนนี้นะครับมาเริ่มทยอยปิดในเดือนมกรานะครับ2564 นี้นะครับทยอยปิดเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไปนะครับจนปิดหมดนะครับ ก้อนนี้นะครับปิดหมดณวันที่25มกรานะครับ เงินต้นนะครับ เงินต้นคงเหลือนะครับณ1มกรานะครับที่ก่อนคือภายในเดือนนี้ครับเงินต้นคงเหลือทั้งหมด 157,388 บาท 6 สตางค์นะครับผมก็ทยอยโปะทยอยโปะทยอยโปะนะครับเพราะมันเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับผม มันเลยทำให้ผมเนี่ยครับ ประหยัดดอกเบี้ยนะครับแทนที่จะส่ง60งวดนะครับ ประหยัดดอกเบี้ยไป 76,251.4 สตางค์นะครับ ก็เนี่ยครับหลังจากที่เราเจอวิกฤตนะครับเราเดินทางผิดในเรื่องของการ บริหารการเงินนะครับเราก็ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ว่ามองโลกใหม่ว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับอะไรที่ได้มาแบบฉาบฉวยอะไรที่ได้มาแบบ ง่ายๆเนี่ยมันก็จะไปง่ายเหมือนกันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ มาแชร์นะครับว่า หนี้บัตรเครดิตนะครับที่เราโปะ ได้นะครับถ้าเราพอมีพอหาได้นะครับเรารีบนำไปโปะนะครับแล้วมันจะทำให้ดอกเนี่ยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ เราจะส่งต้นแล้วก็ส่งดอกน้อยลงนั่นเองนะครับอย่างผมเนี่ยก็คือส่งไป2ปีพอดีนะครับ2ปีเต็มนะครับก็คือจะครบ2ปีอีก1เดือนคือ1กุมภาแต่ผมยังไม่ถึง1กุมภานะผมก็ปิดหมดนะ25มกรานะครับก็ส่งไปทั้งหมด2ปีเต็มนะครับก็ผมก็ เกือบครึ่งทางนะครับก็ทำการปิดบัญชีไปเรียบร้อยนะครับผมก็มาแชร์นะครับวันนี้มาแชร์ให้ ท่านไหนที่กำลังคิดที่จะไป นำเงินจากบัตรเครดิตเพื่อจะมาลงทุนในแชร์นะครับอันนี้ก็คือ ฝากเตือนนะครับก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนผมเนาะก็ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ถ้าเกิดลงทุนอย่างอื่นได้ก็ ที่มันมีกฎหมายคุ้มครองนะครับมีสัญญามี ข้อผูกมัดต่างๆนะครับที่เราจะได้เงินเราคืนแน่นอนนะครับอันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับให้หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ถ้าข้อมูลนะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย